เสียงภาษาไทยกินดดเดาโื้อป่งให้เสียงภาษาไทยโดยโดมและไอพี

ยี่ิบสามไม่ไหมมไม่พาดกึ้เงี้ยผมได้สิบเอ็ดผมได้ยี่สิบสองครับยี่สมี่สิบาผมได้ยี่สิบาครับผมได้ยี่สิบสาเาม

ừ mày sắp một ít tái ơi